Inside Interior อี พี นี้นะครับ ผมพามาอยู่ที่คอนโด The LINE Sukhumvit ร้อยหนึ่งนะครับ ห้องนี้เป็นห้อง Duplex ผมแง้มราคาให้นะครับ ห้องนี้ตกแต่งภายในกลมๆประมาณ หกแสน บาท ห้องจะหน้าตาเป็นแบบไหน ตามผมไปชมข้างบนกันเลยครับ ครับ คอนโดห้องนี้นะครับ เป็นคอนโดห้อง Duplex ไซส์ หกสิบ ตารางเมตร ซึ่งตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเนี่ยจะได้ space ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ห้องนี้สูงอยู่ที่ประมาณ ห้าเมตรห้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็นความสูงที่ผมว่าสูงมากเลยนะครับ สูงและโปร่งสำหรับห้องไซส์นี้เลยนะครับ ก็เข้ามาเนี่ยอันดับแรกนะครับ ผมจะทำตู้ทางเข้านะครับ เป็นตู้เก็บของยาวไปจนถึงฝ้าเลยนะครับ ก็คือทำเต็มพื้นที่ห้าเมตรห้าสิบเลยนะครับ แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยผมจะทำแค่ประมาณ สาม เมตรนะครับ เพื่อให้มันซิงค์ให้มันเข้ากับของในส่วนครัวนะครับ ก็มาถึงอันดับแรกนะครับ งาน Design ของงานนี้คุยกับลูกค้าว่าโจทย์ตอนแรกนะครับ จะเป็นโจทย์ minimal loft นะครับ ก็ลูกค้าชอบโทนสีเข้มหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เข้มทุกจุด เรามีเบรกด้วยสีขาวแล้วก็สี earth tone ด้วยนะครับ มาในส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนหน้าบานนะครับ ผมได้ออกแบบให้เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับ หนึ่งก็คือมันจะเปื้อนยาก แล้วก็เราไว้ใช้เก็บของที่ใช้ประจำได้เลยนะครับ ก็หน้าบานผมทำสีนะครับ ทำสีดำแล้วก็จะเห็นว่ามันมีลายไม้ด้วยนะครับ detail มัน แล้วก็ผมจะใช้เป็นการเซาะร่อง V นะครับ แล้วก็วิ่งยาวนะครับ ตู้ใบนี้จะดูสูงชะลูดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง มาถึงตู้อันแรกนะครับ หน้าบานแรกเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่มันไม่เยอะนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเสาของอาคารนะครับ ซึ่งเสาของอาคารมันยื่นออกมาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกตู้นี้ผมว่าจะทำ fix ไป แต่คุยกับลูกค้าว่ามันยังมีพอพื้นที่นะครับสำหรับทำที่วางกุญแจหรือที่วางบัตรคีย์การ์ดนะครับ ก็คือจะหยิบตรงนี้แล้วก็ออกไปข้างนอก หรือว่าตอนเข้ามาเราวางกุญแจรถกุญแจห้องนะครับ วางไว้ตรงนี้ได้ ดีกว่าทำ fix ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันยังพื้นที่เก็บของนิดหน่อยมันก็ยังเก็บได้นะครับ มาในส่วนของตู้สองบานนี้นะครับ จะเป็นตู้เก็บรองเท้า จะเห็นได้ว่าผมได้ทำตู้เก็บรองเท้าค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็ชั้นด้านในเนี่ยผมทำเป็นชั้นปรับระดับ ด้านบนผมก็ทำเป็นชั้นโล่งๆนะครับ ไว้เก็บของรองเท้าที่ค่อนข้างใหญ่ได้เลยนะครับ มาในส่วนตู้ริมนะครับ ตู้ซ้าย ผมก็ทำเป็นบานคู่นะครับ ก็คือด้านในเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บของของลูกค้าได้เลย ก็อย่างที่คุยกันด้านขวาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ที่ผมทำนะครับ ก็จะเป็นที่แขวนของเครื่องดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กให้ชาร์จอยู่ด้านใน แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยลูกค้าก็อเนกประสงค์เลยครับ เก็บของได้ อย่างที่ผมบอกห้องนี้เป็นห้องไซส์สูงพิเศษนะครับ ห้าเมตรห้าสิบ เพราะฉะนั้นจะมีพื้นที่ด้านบนที่ต้องทำความสะอาดหรือต้องเก็บของนะ ก็ตรงนี้ลูกค้าจะเก็บบันไดนะครับ ไว้สำหรับปีนเก็บของ ส่วนด้านบนเนี่ยก็ทำใช้งานจริงได้แค่ประมาณ สาม เมตร แล้วก็จริงๆ สาม เมตร ก็พื้นที่ over scale กว่าคอนโดที่อื่นแล้วนะครับ ก็สามารถเก็บของต่างๆได้เลยนะครับ มาในส่วนของทีวีนะครับ ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผนังด้านหลังนะครับ ผมเลือกเป็นผนังไซส์ สามสิบคูณหกสิบ เซนนะครับ ผมจะปูเป็น หนึ่งต่อสอง สลับกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยกระเบื้องผมไม่ได้เลือกเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับ ผมจะเลือกให้มันมี texture นิดหน่อยนะครับ เวลาลูบแล้วมันจะมีดูมี texture นะครับ ส่วนสีผมจะใช้เป็นสี earth tone ผมมีติดไฟด้านบนเพิ่ม สี่ จุดนะครับ เพื่อส่องที่ผนังจะเห็นความไม่เรียบนะครับ มี texture ของผนังนะครับ ส่วนทีวีนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นทีวี เจ็ดสิบห้า นิ้วนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเต็มพื้นที่นะครับ ถึงมันจะดูเต็มพื้นที่แต่มันก็ยังมีพื้นที่เหลือซ้ายขวาอยู่นะครับ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ ผมว่าถ้าเป็นทีวีไซส์ ห้าสิบห้า นิ้ว หกสิบ นิ้ว ผมว่าดูมันจะเล็กเกินไป พอคุยกับลูกค้าแล้วผมว่า เจ็ดสิบห้า นิ้วเนี่ยจะกำลังดีสำหรับห้องไซส์นี้นะครับ มาในส่วนของด้านล่างผมก็ได้ทำเป็นที่วางของนะครับ ลูกค้าก็จะวาง soundbar นะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กให้ลูกค้าอยู่ข้างล่าง ส่วนด้านล่างเนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นลามิเนตสีไม้เข้มนะครับ ให้มันเข้ากับพื้นที่เราทำใหม่ ผมจะใช้เป็นลามิเนตนะครับลายเทอร์โมวอลนัทนะครับ จะเป็นโทนสีเข้ม แล้วก็จะได้มีลายไม้ที่สวยงามด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างทั้งหมดผมจะทำเป็นลิ้นชักให้ลูกค้าไว้เก็บของนะครับ สามารถดึงเก็บของได้ทุกอัน ผมก็จะใช้เป็นบาน soft close ทั้งหมดนะครับ มาในส่วนของโซฟา โซฟาลูกค้าได้เลือกเป็นโซฟาหนังสีอ่อนนะครับ ซึ่งคุยกับผมละ ผมว่ามันเข้ากับงานนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าสไตล์เราเป็น minimal loft เนาะ ผมว่าโซฟาประมาณนี้ได้ โซฟาตรงนี้มันเข้ากับขนาดห้องมากเลยนะครับ ก็คือมันเป็นโซฟาไซส์ประมาณสองเมตรสิบ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นตัว L นะครับ สามารถนั่งเหยียดแล้วก็ดูทีวีสบายๆได้นะครับ คือห้องนี้มันอยู่ชั้น สามสิบเจ็ด มันอยู่ชั้นเกือบบนสุดของอาคารแล้วนะครับ ก็จะได้วิวของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โค้งบางกระเจ้า วิวนี้ผมว่ามันเป็นวิวสีเขียว ซึ่งในกรุงเทพจะหาค่อนข้างยากแล้วนะครับ ผมว่าลูกค้าเลือกห้องนะครับ ได้สวยมากเลยนะครับ เพราะว่าวิวห้องนี้ค่อนข้างดี มาในส่วนของครัวนะครับ ครัวเนี่ยก็จริงๆโครงการเขาให้มาหมดแล้วนะครับ ทั้งตู้ล่างตู้ลอยนะครับ ของเดิมเนี่ยโครงการใช้กระเบื้องพอร์สเลนนะครับ ที่เป็นลายหินอ่อน ผมว่าตัวนี้โอเคอยู่แล้ว ผมคุยกับลูกค้าว่ามันก็เข้ากับงานของเรา มันช่วยเบรกสีพื้นให้มันดูไม่เข้มจนเกินไปนะครับ ผมว่าสวยแล้วก็วัสดุเนี่ยค่อนข้างทนทาน ส่วนด้านบนเนี่ยจริงๆตู้ลอยของโครงการก็ให้มาแล้วนะครับ แต่ว่าของเดิมนะครับ ภาพมันจะเป็นสีออกสีไม้อ่อน ซึ่งมันจะไม่เข้ากับงานเราก็เลยคุยกับลูกค้าว่าจะเปลี่ยนหน้าบานด้านบนทั้งหมดนะครับ เป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำแล้วก็ด้านในจะเป็นกระจกสีชาดำนะครับ ก็คือกระจกสีชาดำเนี่ยมันจะสะท้อนให้มันออกมาเป็นสีโทนดำนะครับ แต่ว่าเวลาเรามองเข้าไปจริงๆ มันก็ยังมองเห็นของข้างในอยู่นะครับ มาในส่วนด้านหลังของโซฟานะครับ อันนี้ผมมีการวางแผนแล้วก็คุยกับลูกค้าตั้งแต่แรก ว่าลูกค้าอยากได้โต๊ะทานข้าวนะครับ อยู่หลังโซฟา เพื่อเวลานั่งกินข้าวนะครับ แล้วก็สามารถมองทีวีไปได้ด้วย ลูกค้าก็สั่งทำ custom พิเศษนะครับ ไซส์ประมาณ สอง เมตร ก็คือจะไม่ให้เกินขนาดโซฟานะครับ แล้วก็ top จะเป็นหินอ่อนสีดำนะครับ เวลานั่งเนี่ยเราก็สามารถนั่งนะครับ แล้วก็ ทำกับข้าวมานั่งกินตรงนี้ แล้วก็มองทีวีได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมกินข้าวก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะ adapt มานั่งทำงาน เปิดโน้ตบุ๊กทำงานตรงนี้นั่งอ่านหนังสือได้เลยนะครับ มาในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยของเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นผนังทึบ ซึ่งคุยกับลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าอยากให้ห้องทำงานข้างในเนี่ยมองออกมาเห็นพื้นที่ด้านนอกด้วยนะครับ ซึ่งตอนแรกที่เราออกแบบไปเนี่ยคุยกับลูกค้าว่าตรงนี้สามารถทุบได้ เพราะเราดูจากแปลนที่โครงการให้มาแล้ว มันจะไม่มีอะไรนะครับโล่งๆ พอเราออกแบบนะครับ เราก็จะทำตรงนี้เป็นบานเลื่อน แล้วเราจะเปลี่ยนทางเข้ามาเข้าห้องทำงานตรงนี้แทน แล้วตรงผนังที่เป็นประตูตรงนี้นะครับ เราจะทำทึบไป แต่ว่าเมื่อเราทุบจริงนะครับ ก็จะเจอกับเสาที่รับน้ำหนักของชั้นบน ก็คือจะมีเสาเหล็กตรงนี้นะครับสองอัน ก็คือมันจะเป็นโจทย์ของเราที่เราต้องมาปรับเปลี่ยนหน้างาน เมื่อคุยกับลูกค้าแล้วเราไม่สามารถรื้อตรงนี้ออกได้นะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่เป็นเสาเหล็กรับน้ำหนักของชั้นบนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือเราต้องเปลี่ยนแผนคือประตูเราทำไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นกระจกแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้ออกมาดูดีนะครับหนึ่งก็คือผมจะทาสีเหล็ก ซึ่งสีเหล็กเดิมมันจะออกสีน้ำเงินน้ำเงินเนื้อสีเหล็กๆผมก็ทาเป็นสีดำทั้งหมดนะครับแล้วผมก็มีลูกเล่นนะครับ ใส่เป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำซึ่งผมจะวิ่งเป็นลายนะครับ ตัดเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นกระจกแทนนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนแผนมานะครับ ตรงนี้เรายังได้ความรู้สึกโปร่งจากห้องทำงานเวลามองออกมาอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเป็นบานเลื่อนไม่ได้ประตูเราก็ต้องใช้ตรงนี้ของเดิมนะครับ เมื่อประตูของเดิมเนี่ยผมก็ Design ตรงนี้นะครับ เป็นโทนไม้ทั้งหมดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้เก็บของเดิมนะครับ ข้างในก็จะเอาไว้เก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ของลูกค้าจะอยู่ในนี้ ซึ่งผมได้ติดลามิเนตเปลี่ยนเฉพาะหน้าบานนะครับ ส่วนห้องน้ำเนี่ยเราไม่ได้ทำแล้วก็ติดลามิเนตแล้วก็ทำสีวงกบให้มันสีเดียวกันนะครับ ผมพามาดูในส่วนของห้องทำงานบ้างนะครับ ที่โครงการให้มาอาจจะเป็นห้องนอนเล็ก หรือจะเป็นห้องเสื้อผ้านะครับ แต่ว่า ลูกค้าต้องการเป็นทำเป็นห้องทำงานนะครับ ก็ผมได้ Design ห้องนี้ใหม่ก็คือโจทย์ของลูกค้าคือจะวางของโชว์วางหนังสือนะครับ ผมก็เลยทำตู้เต็มผนังโทนสีไม้เข้มนะครับ หน้าบานก็จะเป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเลือกใช้เป็นกระจกใส เพราะว่าลูกค้าเขาจะโชว์ของนะครับ โชว์หนังสือการ์ตูน โชว์ที่วางของนะครับ ตรงนี้ผมจะมีซ่อนไฟ แอล อี ดี ให้นะครับทุกชั้น มาในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นตู้เสื้อผ้าเดิมนะครับ ผมก็ได้ออกแบบและทำใหม่นะครับ ให้เป็นโทนสีดำให้มันล้อกับในตู้ด้านหน้านะครับ ด้านในก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ ที่แขวนตู้เสื้อผ้าได้เหมือนเดิมนะครับ มาในส่วนของตรงนี้นะครับ เมื่อเราเปิดมู่ลี่ออกมาก็จะได้วิวของบางกระเจ้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้ มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมทำงานของลูกค้านะครับ สามารถวาง พี ซี ก็ได้นะครับ หรือลูกค้าจะวางโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคุยกับลูกค้าว่าลูกค้าจะขอปลั๊กตรงนี้เพิ่มนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องฝังอยู่ที่ผนังก็ได้นะครับ เพราะว่าสไตล์ของห้องนี้จะเป็น minimal loft เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลือกใช้เป็นเดินท่อเหล็กนะครับ แบบนี้ก็โชว์ก็สวยดีนะครับ ลงมาก็จะมีการเพิ่มปลั๊กให้กับลูกค้า อย่างที่ลูกค้าบอกครับว่าวิวของห้องนี้เวลามองออกไปถ้ามันเป็นของเดิมมันจะเป็นผนังทึบ มันจะทำให้ดูอึดอัดและดูแคบนะครับ แต่เราเปลี่ยนใหม่เนี่ยทุกผนังแล้วเราก็ใส่เป็นบานอลูมิเนียมนะครับ สีดำแล้วก็ใส่กระจกใส เราจะได้มองเห็นข้างนอกด้วยนะครับ มันจะรู้สึกกว้างและโปร่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้นบนนะครับว่าบันไดเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงบันไดเนี่ยผมจะพามาดูกระจกเงาตรงนี้ก่อนนะครับ กระจกเงาตรงนี้จะอยู่ด้านผนังข้างๆครัวนะครับ ซึ่งมันสูง สาม เมตร ผมได้ออกแบบเป็นกระจกเงาเพื่อเวลาส่องนะครับ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกเนี่ยก็สามารถเช็คความเรียบร้อยนะครับในการแต่งตัวนะครับ ก่อนที่จะออกไปทำงานหรือออกไปเที่ยวด้านนอกนะครับ มาในส่วนของบันไดนะครับ บันไดตรงนี้จะอยู่ข้างหลังครัว ซึ่งเป็นการวางแปลนมาจากโครงการอยู่แล้วนะครับซึ่งพื้นนะครับ พื้นตรงนี้นะครับจะเป็นพื้น Engineering Wood นะครับ ซึ่งลูกค้าเลือกนะครับเป็นลาย Walnut Oak ซึ่งเป็นโทนสีเข้ม อันนี้คือโจทย์ของลูกค้าที่ลูกค้าจะเปลี่ยนทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยนะครับ ก็ผมว่าเปลี่ยนแล้วมันดูดีขึ้นกว่าของเดิม เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันเป็นสีอ่อน และมันเป็นไม้ลามิเนตนะครับ ซึ่งมันดูไม่ค่อยแข็งแรง และมันดูไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ผมแนะนำกับลูกค้าประจำนะครับว่าเวลาถ้าทำห้องนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนพื้นควรเปลี่ยนตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราวางเฟอร์นิเจอร์ บิวท์อิน แล้วจะเปลี่ยนพื้นค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ของลูกค้าอันดับแรกนะครับที่วางมาก็คือจะเป็นพื้น Engineering Wood สีนี้ลายนี้เลยนะครับ เมื่อเราได้พื้นมาก่อนแล้วเนี่ยอันดับสองนะครับผมจะมาเลือกลามิเนตก็คุยกับลูกค้าว่าลามิเนตเนี่ยสีมันควรเข้ากับสีพื้น ซึ่งเวลาดูจริงๆเนี่ย เลือกมานะครับ ตรงนี้เป็นลายเทอร์โมวอลนัทสีและลายเนี่ยมันค่อนข้างกลมกลืนและเข้ากับพื้นเลยนะครับ มาในส่วนที่ขาดไม่ได้นะครับ จะเป็นในส่วนของขั้นบันได ในเมื่อเราเปลี่ยนในส่วนของผนังแล้วก็พื้นของโครงการแล้วนะครับ พื้นบันไดเนี่ยของเดิมจะเป็นสีอ่อนนะครับ ผมได้รื้อออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นไม้เต็งนะครับ มีความหนาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ไม้เต็งจะเป็นไม้จริงนะครับ เวลาเดินเนี่ยมันจะไม่ก๊อบแก๊บไม่ยวบยาบนะครับ ก็ผมได้ย้อมสีเป็นโทนสีเข้มนะครับ เพื่อให้เข้ากับผนังแล้วก็พื้นนะครับ ผมว่ามันดูกลมกลืนและลงตัวมาก เราจับบันไดเนี่ยของเดิมจะเป็นสีอ่อนเข้ากับพื้นบันไดนะครับ ผมได้เปลี่ยนเป็นโทนสีเข้มนะครับ ก็คือเป็นสีดำ ผมได้ทาสีใหม่ทั้งราวนี้แล้วก็ราวบนนะครับ ก็ห้องนอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมขึ้นไปชมข้างบนครับ มาในส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี้จะอยู่ที่ขนาดประมาณ แปดถึงเก้า ตารางเมตรนะครับ ซึ่งไซส์มันเนี่ยก็ประมาณ สองจุดห้า เมตร คูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ จะไซส์ประมาณนี้ ซึ่งคุยกับลูกค้าว่าห้องนอนเนี่ยขอเป็นโทนสีเข้มๆเลยนะครับ ก็คือผมจะเลือกใช้เป็นโทนดำนะครับ สีเทานะครับ แล้วก็ตัดด้วยลายไม้นะครับ เทอร์โมวอลนัทเดียวกับข้างล่างที่เป็นโทนไม้สีเข้มนะครับ มาดูที่เตียงนะครับ ผมเลือกใช้เตียงเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมได้ใส่ลิ้นชักให้สองข้างนะครับ ลิ้นชักก็สามารถเปิดเก็บของได้นะครับ อ่าก็งานผมก็จะเป็นงาน soft close ให้ทั้งหมดนะครับ มาดูที่หัวเตียงนะครับ หัวเตียงผมจะเลือกเป็นใช้เป็นหนังนะครับ ซึ่งเป็นโทนสีเข้มนะครับ หัวเตียงผมเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยผนังที่เป็นลูกเล่นนะครับอ่าเซาะร่องนะครับ ลายไม้นะครับ เป็นสีให้มันเข้ากันนะครับ กับหัวเตียง แล้วก็ผมมีเล่นเส้นสายนะครับ ก็คือทำเป็นสีดำให้มันตัดแล้วก็กลมกลืนกันกับหัวเตียงนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหัวเตียงผมไม่ได้มีไฟอะไรเลยนะครับ เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยบางทีจะลำบาก ผมก็เลยใส่ลูกเล่นนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เมื่อเราเปิดนะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ วิ่งนะครับ วิ่งรอบเลยนะครับ ทั้งหัวเตียงข้างนู้น แล้วก็ด้านบน แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็ปิดเปิดจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับมาในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราคุยกับลูกค้าว่าเราจะใช้โครงเดิมของโครงการนะครับ ซึ่งมันเป็นสีดำอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ หน้าบานนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือหน้าบานสองอันขวาที่ติดกับหัวเตียงนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำนะครับ แล้วก็เลือกเป็นกระจกสีชาดำนะครับ ให้มันไม่ได้สะท้อนจนเกินไป แล้วก็ยังมองเห็นเสื้อผ้าข้างในนะครับ โดยที่อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือบานที่อยู่ซ้ายสุดนะครับ อยู่ปลายเตียง ก็คือจะเป็นกระจกเงานะครับ เป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำ แต่ว่าผมเลือกใช้กระจกเงาเนี่ยเพื่อเวลาแต่งตัวนะครับ จะได้สะท้อนมองออกไปนะครับ ก่อนที่จะออกไปจากห้องนอนนะครับ ทางนู้นผมก็จะใส่พื้นที่ของงาน บิวท์อิน หัวเตียงนะครับ ซึ่งจะเป็นลายไม้ ด้านบนผมจะมีปลั๊กให้ไว้ชาร์จโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีลิ้นชักเก็บของนะครับ เล็กๆอยู่ตรงนี้ อ่ามาในส่วนของวิวห้องนี้นะครับ ผมว่าเป็นห้องนอนที่ได้วิวค่อนข้างดีเลย เพราะว่าของเดิมของโครงการเนี่ยจะเป็นกระจกที่เป็นกระจกใสเข้ามุมนะครับ จะได้เห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะเห็นว่าโค้งตรงนี้จะเป็นโค้งบางกระเจ้าที่แบบมีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างสวยเลยนะครับ ครับผมว่าห้องนี้นะครับเป็นห้อง หกสิบ ตารางเมตรที่ตอบโจทย์ในหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับก็จะเป็น mood and tone นะครับสไตล์เป็นสไตล์มินิมอลนะครับโทนเข้มที่แบบไม่ได้เข้มจนเกินไป มีการเบรกด้วยสีอ่อนนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับผมว่าเรื่องฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันการจัดวางค่อนข้างโอเคและลงตัวนะครับ ส่วนจุดที่ลืมไปไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นผมว่าความสูงของห้องนะครับ เป็นห้อง หกสิบ ที่ดูไม่อึดอัดเลยนะครับ ดูสูงโปร่ง เพราะว่าตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเนี่ยไซส์ความสูงประมาณ ห้าเมตรห้าสิบเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยนะครับสำหรับคอนโดไซส์นี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design นะครับ แล้วงานต่อไปเนี่ยจะเป็นงานบ้านหรือคอนโดนะครับ เดี๋ยวรอชมตามไปคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ